เรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก พบว่าตัวเองถูกผูกมัดด้วยชะตากรรม ให้เป็นผู้สืบทอดหน้าที่ ผู้เฝ้าประตู เธอต้องเดินทางผ่านมิติวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัว เพื่อไปขัดขวางอาคมลี้ลับ ที่ประตูโบราณซึ่งกักขังความชั่วร้าย ไม่ให้ออกมาทำลายล้างหมู่บ้านของเธอ เรื่องราวเกิดขึ้นณที่บ้านดอนวาย หมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาที่ดูสงบสุข แต่ชาวบ้านต่างมีความเชื่อและกฎเกณฑ์แปลกๆ พวกเขาหวาดกลัวป่าต้องห้ามท้ายหมู่บ้าน และเชื่อว่ามีสิ่งชั่วร้ายสิงสถิตอยู่ พลอย หญิงสาวกำพร้าที่ดูแปลกอยู่ในกระท่อม แยกจากคนอื่น เธอมีปานรูปกุญแจโบราณอยู่ที่ข้อเท้า และมักจะฝันร้ายถึงดินแดนที่แห้งแล้ง และประตูไม้ขนาดใหญ่ จู่ๆ ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นในหมู่บ้าน สัตว์เลี้ยงต่างๆ ล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ชาวบ้านเริ่มมีอาการหวาดระแวง และเด็กๆ ก็เริ่มหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย น้องชายคนเดียวของพลอยเริ่มป่วยหนัก ละเมอพูดถึงเสียงเรียกจากหลังประตู และปานที่ข้อเท้าของพลอย ก็เริ่มมีสีเข้มขึ้น จนกลายเป็นโซ่ตรวนสีดำในความฝันของเธอ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่ในหมู่บ้านได้เรียกพลอยไปพบ และได้เล่าตำนานที่ถูกเก็บไว้เป็นความลับว่า ครอบครัวของเธอคือผู้ทำหน้าที่เฝ้าถวารอาถรรพ์ ประตูที่กักขังเจ้าป่าเจ้าเขาที่ดุร้าย ซึ่งเคยเกือบทำลายล้างหมู่บ้านเมื่อหลายร้อยปีก่อน บัดนี้อาคมเริ่มเสื่อมคลาย และพลอยคือคนเดียวที่จะไปลบล้างอาคมนั้นได้ พลอยตัดสินใจที่จะทำตามชะตากรรม เพื่อช่วยน้องชายของเธอและหมู่บ้านของเธอ เธอเตรียมตัวเข้าสู่ป่าต้องห้ามเพียงลำพัง ทันทีที่พลอยก้าวข้ามเขตป่าต้องห้าม โลกปกติก็บิดเบี้ยวไป เธอก้าวเข้าสู่ดินแดนรกร้าง แห้งแล้ง และมีหินแหลมคม แล้วแล้วโซ่ตรวนเหล็กสีดำก็ปรากฏขึ้นที่ข้อเท้าของเธอ มันหนักอึ้งและทำให้เธอเดินช้าลง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆสีแดงฉาน และเสียงกรีดร้องของวิญญาณที่ถูกทรมาน เธอต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณของชาวบ้านรุ่นก่อนๆ ที่เคยพยายามจะทำแบบเธอ แต่ล้มเหลว พวกเขาพยายามจะหลอกล่อให้เธอหันหลังกลับ ด้วยความหวังดี ในขณะที่พลอยยิ่งเข้าใกล้ประตูมากเท่าไหร่ ความชั่วร้ายที่อยู่หลังประตูก็ยิ่งส่งผลกระทบต่อจิตใจของเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ในระหว่างทาง เธอได้พบกับศาลเล็กๆที่ถูกทิ้งร้าง ที่นั่น เธอได้พบกับคำใบ้ของบรรพบุรุษว่า กุญแจไม่ใช่โซ่ตรวน แต่คือหนทาง ทำให้เธอตระหนักว่าปานรูปกุญแจที่ข้อเท้าไม่ใช่คำสาป แต่มันคือสิ่งเดียวที่จะผนึกประตูได้ ในที่สุดพลอยก็ลากโซ่ตรวนมาถึงหน้าประตูไม้ขนาดมหึมา ประตูสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และมีเสียงทุ้มต่ำน่ากลัวดังออกมาจากความมืดมิดหลังประตู มันเรียกชื่อเธอ และสัญญาว่าจะมอบทุกสิ่งที่เธอต้องการ หากเธอยอมเปิดประตู ความชั่วร้ายพยายามทำลายขวัญของพลอยเป็นครั้งสุดท้าย โดยการจำแลงกายเป็นน้องชายของเธอ ที่ร้องขอให้เธอเปิดประตูเพื่อช่วยเขา พลอยเกือบจะใจอ่อน แต่เธอนึกถึงคำใบ้ของบรรพบุรุษ เธอปฏิเสธที่จะเปิดประตู แต่กลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอยกเท้าที่มีปานรูปกุญแจขึ้น และทาบมันลงไปบนรูกุญแจโบราณที่อยู่กลางประตู ทันทีที่ปานสัมผัสกับประตู ก็เกิดแสงสว่างจ้าไปทั่วดินแดนรกร้าง โซ่ตรวนที่ข้อเท้าของเธอสลายตัว เสียงกรีดร้องของวิญญาณเงียบสนิท และเสียงคำรามจากหลังประตูก็เงียบสนิท พลอยตื่นขึ้นมาที่ชายป่าต้องห้ามอีกครั้ง ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ น้องชายของเธอหายป่วย ชาวบ้านกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ยกเว้นพลอย ยามอาทิตย์สองแสงลงมายามเอ็น พลอยมองไปยังป่าต้องห้ามด้วยแววตาที่แข็งแกร่ง และเข้าใจในชะตากรรมของตนเอง เธอกลายเป็นผู้พิทักษ์ของหมู่บ้านอย่างเงียบๆไปตลอดกาล